สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจวแจวจากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค นะคะ พี่น้องพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิมา <laughs> มาบ่ดน ข่อยสิมาชวนพวกเจ้ากิน ลาบข้าวปุ้น ลาบขนมกิน ใส่ป่าเนาะค่ะเนาะ ลาบใส่ป่า ก็สิมีเอ่อ ไก่ย่างอยู่สองตอนเนาะค่ะเนาะสวดสวดจังซี่มันบ่แม่นนั่นสิกินผู้เดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดเพื่อหมู่นำเฮ็ดเฮ็ดเพื่อพวกเจ้า เป็นจังไดเนาะพี่น้องสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เนาะจ้า สาวพิมพ์ก็สบายดีเด้อจ้าเด้อ เสาร์เอ้ยวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อทุกคนก็ รีแลกซ์เนาะหลังจากเฮ็ดงาน มาเอ่อเต็มอาทิตย์พี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์ก็สิคือกันหั่นล่ะมื้ออื่นก็บ่รู้ว่าสิไปไสพี่น้องเอ้ย <laughs> ท่าเบิ่งเด้อท่าเบิ่ง ขึ้นฮอดสาวพิมพ์ขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องเด้อเมื่อวานก็บ่ได้ลงเนาะ แม่นบ่ฮึ โอ้ยขอเลือกขอหลงสน <laughs> เมื่อวานนี่คิดว่าบ่ได้ลงเมื่อคืนนี่บ่ได้ลงจ้ะ นั่นแหละค่ะ มาค่ะมามามา ก้อยลาบข้าวปุ้นมาซั่น เพิ่นว่าแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง สาวพิมพ์เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อค่ะ <laughs> ซื้อผงลาบมา เทจวดลงโลด <laughs> บ่ได้พิถีพิถันหยังเด้แต่ก็แซ่บของนางคือเก่า เนาะค่ะเนาะ ทำด้วยใจ โอ้ยยังอร่อย จับถาดปานสิบ่กินพี่น้องเนี่ย ย่างสวยเลย เพราะว่ามีผักซ้ำนี่ สาวพิงสิฟ้าวไปแล่นไปเบิ่งอันฟุตบอล หมู่ก็นั่งเบิ่งถ่าอยู่ สาวพิงว่าโอ้เฮ็ดคลิปจักบาทกัน <laughs> ขึ้นฮอด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน หมู่ใหม่หมู่เก่า ที่เขามาเยี่ยเอ่อเยี่ยม สาวพิมพ์ก็ได้ หมู่ใหม่เด้อหมู่ใหม่ <laughs> เขามากะ ก่อนเขาก็กดไลค์สาวพิมพ์นำแหน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปกะ จักสามถึงห้านาทีให้แน่พี่น้อง พวกเจ้าอย่าอัน <laughs> อย่าขี้ถี่เวลาหลาย <laughs> โอ้ย เบิ่งให้แหน่จักหน่อยก็ได้ในดอก เห็นว่าก็เลย เนาะ เอิ่มแล้วกันก่อนออกไปก็ คันมักคันฮักสาวพิมพ์ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้สาวพิมพ์นำแน่ <laughs> ดึงแขน ดึงแขนสาวพิมพ์แลนแน่พี่น้อง ให้สาวพิมพ์ได้ไปนำแน่ เนาะ จะป๋าเขาไว้กลางดงกลางป่าอะไร โลกหลายมันแห่งหลาย <laughs> พาข่อยไปนำแน่ <laughs> พวกเจ้าไปไสข่อยสิไปนำเบิด <laughs> ข่อยย้านพี่หลอกกันนะว่าหยังดอก อยู่คนเดียวไรก็ได้ เฮ็ดอันโล่งจงอยู่กลางดงกลางป่าพี่น้องกลางท่ากลางน้ำเนาะ บ่ได้ตนสาวพิมพ์แน่บ่ผู้ใดก็ได้ <laughs> มาจ้ามา มาส่วนกินบอกบ่แม่นหยังดอก เว้าเล่นเด้อเว้าเล่น ก็ตามใจพวกเจ้าเด้อ คนเฮามันบังคับกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อีหยังก็ได้คือว่าหั่นล่ะแล้วแต่ผู้เพิ่นสิให้แล้วแต่เพิ่นสิลิตนเนาะ <laughs> ลิตนก็กดไลค์ กดติดตามให้สาวพิมพ์แหน่เด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บโอ้ยจะมันแซ่บอีหลีเด้ แซ่บเกินกะละเทศะโอ้ย คนยังไม่เห็นว่ากินแซ่บกะดอกกระเดียประสาเฮ็ดจังซี่ก็ยังแซ่บอยู่ อืมอืม อืม อืม แซ่บ มา ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามา ยับเข้ามาใกล้ๆก็รถเขาอาบน้ำแล้วล่ะ บ่เหม็น <laughs> นั่นแหละจ้า บ่มีหยังหลายดอกเอิ้นมาเว้านัวหัวม่วนมาเว้าหยอกเว้าเล่นนำพ่อแม่พี่น้องซื่อๆเนาะ สาวพิมพ์ก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณ อีกเทื่อนะคะเนาะ ที่ฮักและเมตตาสาวพิมพ์ ติดตามสาวพิมพ์มาโดยตลอดเนาะเอิ้น หนุนผู้หนุนหลังกันหนุนอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อปะปะปะไปเบิ่งฟุตบอลมานี่ สวัสดีเด้อค่ะเด้อฮักฮักทุกคนเด้อสาวพิมพ์ฮักทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บาย